สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับตาล Hattha Channel อีกนะคะ อีกรอบหนึ่งพี่น้อง เป็น อี พี ต่อจากอ่ากินตำข้าวปุ้นไปค่ะ มารอบนี้ รอบดึกแน่พี่น้อง คือเก่าก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก กินเป็นเส้นหมี่เหมือนเดิมจ้ะ เนื้อสดลูกชิ้น แต่วันนี้ไม่มีอ่าพริกสดพี่น้องเสียดาย ลืมซื้อมาไว้ แล้วก็มีแคบหมูแกล้มจ้ะพี่น้อง นี่ แคบหมูกรอบๆ ตอนนี้มันดึกแล้วพี่น้อง ตาลกินเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วจ้ะ มันก็มีแต่ร้านขาย อาจจะซ้ำๆแน่เนาะ มากินพร้อมละ <laughs> นี่พี่น้องตาลปรุงอัน ตาลใส่พริกเผาอันนี้ แม่ประนอมบ่ อืม แม่ประนอมแหละจ้ะ ตาลซื้อในเซเว่นสามสิบกว่าบาทแล้วพี่น้อง มันมีแบบปุกใหญ่ปุกน้อยพร้อม ตาลเอามาปรุงแซ่บดีพี่น้อง เพราะว่าอั่นเวลาอั่นเราไปกินอยู่ร้านเพิ่นสิมีเป็นพริกผัดเนาะ แต่ตาลบ่รู้ว่ามันเป็นคือกันบ่ แต่ว่าปรุงแล้วเออมันก็รสชาติคล้ายกัน ใกล้เคียงกันแล้วก็แซ่บพร้อมจ้ะ อร่อย กะปิเอามาไว้จ้ำกับผักกาดพี่น้อง นี่จ้ะ ถ้าได้พริกสดนี่แจ่มเลย บ่เป็นหยังพี่น้อง ใส่โหระพาเข้าไป ถั่วงอกค่ะ ผักสด โหระพากับอันถั่วงอก หยิบมาจากร้านเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมีให้บริการ ผักฟรี คำแรก หมูสดจ้ะ มื้อนี้เพิ่นให้หลายหลาย ที่เพิ่นให้หลายบ่ ปกติเป็นเจ้าของร้านเฮ็ดให้สิได้น้อยกว่านี้ นิดนึง บาดมื้อนี้เจ้าของร้านเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นก็เลยให้หมู่เพิ่น <laughs> ที่ไปเล่นนำเพิ่นล่ะ นั่งอยู่ร้านนั่นล่ะ เฮ็ดให้ ตาลเทออกป๊าดคือได้หลายเด้อ <laughs> ขาดทุนคักๆให้หมู่ขายให้ <laughs> ผักกาดจิ้มกะปิพี่น้อง กินแทนพริกสดไปก่อน ที่ได้เปลี่ยนเสื้อบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง ตอนคลิปแรกที่ตาลกินอ่าตำข้าวปุ้นนั้นใส่สีดำแม่นบ่ พากันอาบน้ำให้หมา บัด มันเปื้อนตาลก็เลยเปลี่ยน ครบรอบอาบน้ำให้หมาพี่น้อง ตั้งแต่โควิดก็บ่ได้เอาเข้าร้านเลย ตับหมูจ้ะ อาบเอง เป่าเออาบมาบ่เมื่อยพี่น้อง เป่าขนน่ะเมื่อยกว่าสิแห้ง โดยเฉพาะบักกะเทียมอ่ะ พันขนยาวๆพันปอมอ่ะพี่น้อง เป่าจนเมื่อย <laughs> ใส่ไดร์เป่าผมเป่าพี่น้อง ไดร์เป่าผมมัน เฮานี่แหละ คนเฮานี่แหละ อันใหญ่ๆอะ ทั้งเป่าทั้งแปรง อะไรลูกไม่ดื้อนะ วิ่งทำไมอ่ะ ก่อกวน โหระพาหยิบมาสองต้นน้อยๆพี่น้อง ตาลบ่ค่อยมักเท่าใด หยิบมาหลายก็กินบ่หมด เดี๋ยวพ่อค้าบ่ได้กำไร แต่หมู่ขายให้ถ้วยนี้ก็บ่ได้กำไรแล้วล่ะตาลว่า เพราะได้หลาย เส้นนี้ได้หลายกว่า ปกติแรง อืม ไม่ทำอย่างนั้นลูก ไม่ไม่ทำนะ ตาลบ่มีตอนอันนั้นพี่น้อง ช้อนสั้นไหม ช้อนอันที่กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องช้อนสเตนเลสสั้นๆน่ะ ตาลบอกให้แฟนลักมาจากบ้านเนาะบ้านแม่ <laughs> ลักมาจากสองอัน กลับไปนะ อ่ะลองดู อืมถึงนั่นแหละ ที่คอยเว้ากับหมาบ่แม่นหยังเดะพี่น้อง นางสิมักมุดเข้าอั่นใต้ขากล้องไปนอน ขากล้องมันสิเป็นสามขาเป็นเหลี่ยมจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง เป็นซุ้ม มันก็สิมุดเข้านั่นล่ะระหว่างกลางสามเหลี่ยมอะ ไปนอนในหั้น มันสิมักนอนหยังซี้ล่ะ นอนใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ ซอกเก็บกล่องรองเท้าจั่งซี้พี่น้อง กระเทียมมันสิมักนอนแบบแคบที่แคบแคบ แล้วก็เตียงนอนตาลแม่นบ่ อันนี้ผนัง แล้วก็เตียงนอนมันสิมีช่องช่องแคบแคบบางเทื่อมันก็ลงไปนอนในหั้นเดะพี่น้อง ตื่นมาดึกดึกหา นึกว่าหายหมาหาย ที่ไหนได้มันเขาลงไปนอนในหลุมขึ้นบ่ได้ ร้องอิงอิงอยู่ บัดมันมีมื้อหนึ่ง ตาลกับแฟนนั่นบ่อยู่ห้อง พากันไปเฮ็ดงาน แฟนบอกว่าเลิกงานมาเห็นแต่มันร้องอิงอิงอิงอยู่ มันตกลงไปอั่นในช่องที่นอนพี่น้อง มันขึ้นบ่ได้ มันก็ร้อง จัก จักโดนปานใดบุเพิ่นร้อง บัดน้องเพิ่นอีตัวน้อยน้อยอีตัวสีขาวอะพี่น้อง ก็ไปนั่งเฝ้าอ้าย เฮ็ดหยังบ่ได้ ไปนั่งเฝ้าเขาอยู่หม้องปาก ปากช่องอะ <laughs> ปากช่องเตียงอะ ถ้ามันเว้าได้มันก็สิว่ากูช่วยมึงบ่ได้ <laughs> กูมานั่งให้กำลังใจ แคบหมูแซ่บดีพี่น้อง อันน้อยน้อยกรอบกรอบ คล้ายๆหมูกระจก มันบ่ มันบ่ค่อยเปื่อยน้ำดีพร้อม ตาลมักมันกรอบ โอ้ เนื้อหมูเนื้อตับให้หลายคัก <laughs> อยากลงเอาเงินไปจ่ายเพิ่มให้เลาเดะ หลายกว่าพิเศษเนาะ ลูกชิ้นพี่น้อง ลูกชิ้นเพิ่นบ่บ่เป๊ะปานใด กินได้จ้ะ ให้ผ่านอยู่แต่ว่า บ่ตราตรึงใจ สิมีร้านลูก ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ตาลไปกินหม้องตรงโค้งอะจ้ะ ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนั้นลูกชิ้นตราตรึงใจแซ่บแรง ดีดใส่คางเจ้าของ ได้พริกสดแกมกะปินี่ อื้อหือ เจิดเลย มีแต่พริกแห้ง ที่แรกก็คือ ลองเอาพริกแห้งมากินเบิ่งกันนะ ก็เลยแบบ เดี๋ยวมันมันหยาบไปเหนียวไป เดี๋ยวปิดงานด้วย ลูกชิ้นคือเอาพี่น้อง ลูกชิ้นนี้ต้องปิดงานตลอด อิ่มแห้งพี่น้อง ให้หลายโพด เจ้าของร้านเราอะเฮ็ดกำลังดี ตาลซื้อแบบธรรมดา ปกติ อิ่มพอดีเลยจ้ะ แต่อันนี้หมู่เราเฮ็ด ได้หลายกว่าพิเศษ อิ่มแห้ง It's so good. พอแล้วพี่น้องขึ้นนี่อิ่มแล้ว อิ่มแห้งพอ ที่แรกว่าจะกินบ่หมดแล้ว ฝืนกินตอนเสียดาย เดี๋ยวตาลต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ เจอกันมื้ออื่น <laughs> เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าเมนูหน้าค่ะ ฝากกดติดตามคือเก่าล่ะพี่น้อง กดติดตามกดถูกใจ คอมเมนต์มาก็ได้เนาะ อยากให้ตาลพาไปกินหยัง หรือว่าอยากให้ตาล อ่า กินเมนูหยังสิ เพราะว่าบางเทื่อตาลก็ คิดบ่ออกคือกันพี่น้องว่าตาลสิกินอิหยัง แบบ มันหิวข้าว ปกติถ้าว่าเฮ็ดคลิปแม่นบ่หิวข้าวตาลก็สิซื้อข้าวแกงถุงหนึ่งซื้อข้าวถุงหนึ่งมากินจั่งซี้ แต่เวลาเราเฮ็ดคลิปเราสิซื้อแกงถุงหนึ่งซื้อข้าวแล้วก็มาตักกินโชว์จั่งซี้ มันก็บ่คือแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันก็แบบเบิ่งแบบเออธรรมดาอาหารธรรมดาแบบบ่ชวนหิวจั่งซี้จ้ะ ก็ถ้าพี่น้องมีหยังแนะนำก็คอมเมนต์บอกตาลก็ได้ ตาลก็สิได้มีไอเดียคิดออกว่าเออควรสิกินอิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะจ้ะ จั่งใดก็พ้อกัน อี พี หน้าคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ